สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเรา ในช่องสีดอโพเงินนะครับผม ดู วันนี้มาดูนะครับผม เราเรียก น้องแป้งนะครับผมมาเก็บขยะตั้งแต่เช้าเลยนะครับผม เพราะว่าวันนี้พ่อควรก็จะไป หาหญ้าตั้งแต่เช้านะครับเนาะ ดูคนเก็บขยะเรานะครับผม ให้เก็บขยะให้เสร็จนะครับผมวันนี้ เพราะว่าพ่อควรจะ ไปตัดหญ้าหญ้าแต่เช้านะครับผม เพราะว่าวันนี้หญ้าของเรา หมดทุกอย่างเลยครับแม่ๆครับผม ดูครับ เราก็จะเตรียมพื้นที่เตรียม หาอุปกรณ์นะครับผมยกเสาเอกเสาโทพรุ่งนี้เช้าเนาะ ดูครับ เก็บขยะแต่เช้าเลยนะครับผมวันนี้ เมื่อวานก็ไปเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับผม เป็นกำลังใจให้มงคลน้อย กับพี่ชัยมงคลนะครับผมแม่ๆครับผม ไป ที่บ้านตากลางนะครับไปดูอาการของน้องนะครับผม ดู โอ้ถ้าวันนั้นนะ น้องโพไม่มีถุนบ้านนะแม่ๆครับผมไม่รู้ จะเจออะไรบ้างนะครับเพราะว่าสังกะสีลอยทุกด้านเลยนะครับผม สังกะสีของบ้านน้องโพบ้าน เพื่อนบ้านเนาะลอยมา ดีนะครับพ่อพ่อควรได้ แก้น้องเนาะได้แก้น้องมัด อยู่ใต้ถุนบ้านนะครับไม่นั้นก็เดี๋ยวเจอเหมือนกันแหละครับผม โอ้ย อันนี้ให้หลานมาเก็บขยะนะครับผมพ่อควรจะ ยืนดูดูว่าน้องโพเงินกับน้อง เพราะว่าน้องเบียร์ยังไม่ตื่นนะครับผม คนไหนตื่นต้องทำความสะอาดก่อนนะครับแม่แม่ ดูครับ วันที่พายุเข้านะครับน้องแม่แม่ไม่รู้ โอ้อะไรปลิวมา ทั้งเนาะทั้งแก้น้องโพเงินก็แก้ ทั้งฟ้าทั้งอะไรโอ้ยทั้ง น้องโพเงินก็ยืน ยืนไม่อยู่นะครับแม่แม่แม่ครับจะวิ่งอย่างเดียวเลยนะครับผมพอเอาเข้าบ้านแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผม วันนี้เราก็จะไปเตรียม ของนะครับผมไป เตรียมของเพื่อจะยกเสาบ้านนะครับผม เพราะว่าต้องไปถามคนแก่คนเฒ่านะครับผมแม่ๆว่าเขาเตรียมอะไรบ้างเพราะว่าพ่อควรก็ยังไม่รู้นะครับผมเพราะว่าพ่อควรก็อยู่คนเดียวนะครับแม่ๆต้องไปถามคนแก่แล้วมาเตรียมจัด ไว้นะครับผม วันนี้เราก็จะไปซื้อ สังกะสีนะครับผมเพราะว่าทาง หมู่บ้านนะครับเขาให้งบประมาณที่หลังคาบ้านออกนะครับผม หลังคาบ้านออกเขาให้ ให้คะแนนนะครับเนาะ เขาให้คะแนนไป ซื้อของมาซ่อมแซมบ้านนะครับแม่ๆเพราะว่าบ้านพ่อควรก็สังกะสีออก ห้าหกแผ่นนะครับผม ดูครับ พรุ่งนี้เราก็จะ เตรียมของ แต่เช้าเลยนะครับแม่ๆเตรียมตั้งแต่หัวค่ำนี่แหละครับแม่ๆเพราะว่าพ่อควรอยู่คนเดียวเนาะก็จะกลัวเตรียมไม่ทันนะครับแม่ๆเราก็จะเตรียมไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่า เราก็ยังไม่รู้ว่าอะไรขาดอะไรเหลือนะครับแม่ๆครับผม เขาใช้อะไรบ้างเพราะว่า ต้องถามคน แก่นะครับแม่ๆ ดู พายุครั้งนี้นะครับแม่ๆเกิดมาพ่อควรก็กำลังเคยเห็นนี่แหละครับแม่ๆ ดูครับ หญ้าของเราก็เตรียมไว้วันนี้เยอะด้วยนะครับต้นกล้วย ต้นกล้วย แต่ว่าอ้อยของเราหมดแล้วเกลี้ยงแล้วครับผมเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้พ่อจะไปหาให้ ลูกชายนะครับผม ก็จะเดินทางไป ครับ ขับก่อนเร็วครับ ครับ โอ้ดูครับ น้อง แป้งนะครับผมได้อะไรมาให้น้องโพเงินกินแม่ๆครับผม โอ้มะม่วงสุกครับผมมะม่วงสุกที่พายุถล่มเมื่อคืนนะครับผม ดูครับ แม่ๆครับผม เมื่อวานเนาะครับตอนพายุเข้าตอนเช้าเนาะแม่ๆดู พ่อควรนะครับผมไม่ ตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ช่วยชาวบ้านเนาะครับแม่ๆโอ้ล้มระเนระนาดเลยทั้งต้นไม้ทั้ง ทำแบบ บ้านเสียหายอย่างนี้นะครับผมเราก็ไปช่วยกันนะครับผมช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนะครับผมแต่ว่าต้นไม้ที่ทับถนนนี่เยอะมากๆเลยนะครับผม ดูครับ น้องโพได้กินมะม่วงสุกนะครับแม่แม่สงสัยจะหวานเลย สงสัยจะหวาน สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับรอๆครับรอๆบอชูมือน้ำชูมือน้ำ โอ้ร้องเสียงดังมากเลยอยากกินมะม่วงสุกครับน้องโพนะครับผม ดู ดูครับ โอ้เทให้กินเลยนะครับแม่แม่ เอา โอ้ได้กินของหวานๆแต่เช้าเลยน้องโพวันนี้ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องก็จะได้ เริ่มวันยกเสาเอกเสาโทแล้วน้องโพไม่กี่วันน้องก็จะได้เข้าเข้าอยู่ ในบ้านเลยนะครับผมเราก็จะหาวันขึ้นต่อเลยนะครับแม่ๆเพราะว่าช่วงนี้ พายุลมนะครับพายุลมพายุฟ้าคะนองนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ทาง พี่มงคลนะครับผมพี่ชัยมงคลและมงคลน้อยนะครับผมแม่ๆครับผม เป็นกำลังใจให้นะครับผม วันนั้นดีเนาะน้องโพเงินไม่ได้ไปนะครับปกติน้องโพเงินก็ เดินทางไปนะครับผมแต่ว่าวันนั้นฟ้าร้องเพราะว่าเราอยู่คนละหมู่บ้านนะครับแม่ๆ ถ้าเราไปโอ้ไม่รู้เราจะเดินทางกลับบ้านมายังไงเนาะครับเนาะทั้งลมทั้งฝน น้องโพเงินในบุญ มากๆเลยนะครับบุญ บุญดีครับผมที่ไม่ได้ไปนะครับผมถ้าไปนะไม่รู้พ่อควรจะเอาน้องโพกลับมาได้หรือเปล่าเนาะครับเนาะ เพราะว่ากลัววิ่งนะครับผมเพราะว่าน้องเป็นช้างที่กลัวลมกลัวฟ้าอยู่แล้วครับผม ดูครับ กินมะม่วงสุกนะครับแม่แม่ วันนี้พ่อควรก็จะ เอาช่างมาครับผมมาทำบ้านบ้านของพ่อควรนะครับผมไม่ใช่บ้านน้องโพนะบ้านของน้องโพพรุ่งนี้เช้านะครับส่วนบ้านของพ่อควรก็จะทำ วันนี้เลยนะครับผม เพราะว่า อบต.ผู้ใหญ่บ้านมาตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับผม ดูครับนี่ ถ้าไม่มีถุนบ้านนะครับแม่แม่ น้องโพเงินนะเข้าหลังบ้านได้เลยนะครับผมบอกให้หมอบลงนะครับแม่แม่ ให้หมอบลงคานลงนะครับปกติ น้องก็จะสั่งยากนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าทั้งสายไฟทั้งอะไรแต่ว่าวันนั้นคงใส่น้องกลัวมากๆนะครับแม่แม่บอกให้ คานนะครับผมคานน้องก็คานเข้า เข้าไปในบ้านได้เลยนะครับผม เข้าไปในบ้านในบ้านแล้วเราต้องจับสองคนนะครับน้องเบียร์กับผมโอ้เพราะว่ากลัวน้องวิ่งหนีนะครับผม เพราะว่าลมแรงนะครับผม โอ้กินดีครับแม่แม่ครับผมกินดี ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับผมฝากเป็นกำลังใจทางช่องสีดอโพเงินทางช่องเล็กๆของเราได้นะครับผม ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับผมพ่อควรกับน้องโพก็ ขอบพระคุณอย่างมากนะครับผมก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่จงมีแต่ความสุขนะครับผม ความเจริญเฮงๆปังๆนะครับผม ท้ายคลิปนี้ พ่อควร กับน้องโพ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ